คำถามเกี่ยวกับครีมบำรุงหลังผลัดเซลล์หลังผลัดเซลล์แต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันไป บางคนก็หน้าแห้ง บางคนก็หน้าคล้ำ บางคนก็ไม่ใสนะคะ แล้วก็มีคำถามถามมาซ้ำบ่อยมากๆเลยนะคะ คำถามที่1คือ ยิ่งบำรุงทำไมหน้ายิ่งแห้ง หน้ายิ่งกร้าน หน้ายิ่งดำ คำถามที่2ขณะที่หน้ากำลังลอกเนี่ย เราจะใช้ครีมบำรุงเลยได้ไหมคำถามที่3เราจะต้องบำรุงนานเท่าไหร่ถึงจะผลัดเซลล์ในครั้งต่อไปได้ และคำถามที่4ถ้าเรามีครีมบำรุงเดิมอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ยี่ห้อจันทร์สว่าง เราจะกลับไปใช้ครีมบำรุงนั้นได้อีกไหม เหมือนเดิมค่ะ 4 คำถาม 4 คลิป แต่คลิปนี้นะคะเราไปตอบคำถามที่1กันก่อน ทำไมยิ่งบำรุงหน้ายิ่งแห้ง หน้ายิ่งกร้าน หน้ายิ่งดำหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าครีมบำรุงของจันทร์สว่างมีเยอะมากมายหลากหลายผิวนะคะ มีให้แก้ปัญหาสำหรับทุกสภาพผิวหลังผลัดเซลล์ หรือนะคะอยู่ระหว่างการผลัดเซลล์ก็มีครีมบำรุงให้นะคะ เดี๋ยวยิ่งสุขจะแยกออกเป็นกลุ่มๆให้ดูนะคะว่าจันทร์สว่างเขามีครีมบำรุงแบบไหนบ้างนะคะ กลุ่มที่1คือบำรุง 100% นะ 100% มีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวยิ่งสุขขึ้นภาพให้ดูเลยนะคะกลุ่มที่2 บำรุง 70% หมายความว่ายังไง บำรุง 70% หมายความว่าบำรุงผิว 70% แล้วก็ยังผลัดเซลล์ได้อีก 30% นะคะ กลุ่มนี้คือทั้งผลัดเซลล์และทั้งบำรุง กลุ่มที่3 คือกลุ่มยกกระชับ ยกกระชับก็คือปรับหน้าให้เป็นรูปตัว V นะคะ หน้าที่หย่อนคล้อย หน้าที่ เป็นเหนียง เป็นยาน เป็นย้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ เราใช้กลุ่มที่3 และกลุ่มที่4 คือกลุ่มที่อายุมากแล้ว คือกลุ่มเอจล็อก อายุตั้งแต่ 40 ขึ้นไป มีปัญหาเรื่องนะคะ ผิวย้วย คลื่นผิวนะคะ แล้วก็ผิวเกิดริ้วรอย ผิวไม่ยกกระชับนะคะ อันนี้คือกลุ่มเอจล็อก แต่หลังจากผลัดเซลล์เนี่ยเราจะใช้กันแค่2กลุ่ม คือกลุ่มที่บำรุง 100% กับบำรุง 70% คือบำรุงไปด้วยผลัดเซลล์ไปด้วย ทีนี้กลับไปที่คำถามที่ถามว่าทำไมนะคะ ยิ่งบำรุงหน้าก็ยิ่งแห้ง หน้ายิ่งกร้านนะคะ สาเหตุแรกค่ะอาจจะเกิดจากนะคะ ใช้ครีมบำรุงผิดกลุ่ม ผิดกลุ่ม คือตัว FC เนี่ยอยากให้บำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น 100% แต่กลับไปใช้ครีมบำรุงที่ทั้งบำรุงทั้งผลัดเซลล์ด้วยนะคะ ครีมบำรุงเนี่ยนะคะ ถ้าบำรุงด้วยผลัดเซลล์ด้วยจะทำให้หน้าแห้งเขาจะยังไม่บำรุง 100% เพราะฉะนั้นนะคะวิธีแก้นะยิ่งสุขจะบอกวิธีแก้ให้เลยว่าถ้าอยากจะให้หน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น 100% ให้ใช้ครีมบำรุงกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่บำรุง 100% ครีมบำรุงกลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะคะมีนะคะ 1. เซรั่ม 2 2 คอลลาเจน Q10 3 Skin Repair แล้วก็ 4 Sleeping Mask 4 ตัวนี้เป็นตัวบำรุงในกลุ่มบำรุง 100% คุณสมบัติแต่ละตัวว่าตัวไหนมีความเด่นเรื่องอะไรนะคะยิ่งสุขจะไม่พูดในคลิปนี้แล้วนะคะเพราะว่านะคะทำคลิปไว้แล้วนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเซรั่ม 2 ช่วยในเรื่องอะไรนะคะอย่างเช่น ตัวคอลลาเจน Q10 ช่วยเรื่องของริ้วรอยนะคะยิ่งสุขพูดไว้ละเอียดแล้วนะในคลิปก่อนนะคะใครอยากรู้ก็ดูในคลิปนั้นได้นะคะแต่คลิปนี้นะคะจะมาบอกถึงเรื่องว่าอ๋อกลุ่มนี้นะคะ มีคุณสมบัตินะที่ช่วยทำให้หน้าของคุณนุ่มชุ่มชื้น 100% ดังนั้นใครที่อยากได้หน้าได้ผิวที่เนียนนุ่มชุ่มชื้นแบบเต็มที่เลยนะคะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหน้าแห้งหน้ากร้านก็ใช้4ตัวนี้แล้วก็เลือกใช้ตามสภาพผิวของตัวเอง แล้วก็คำถามที่ถามว่าทำไมหน้านะคะไม่แบบว่าไม่ใสนะคะก็มีFC ถามนะคะว่า อาจารย์ยิ่งสุขนะคะหนูใช้ตัวคอลลาเจน Q10 ก็ใช้คอลลาเจน Q10 มาตลอดทำไมหน้าหนูก็ยังไม่ใสนะคะ สาเหตุที่2นะคะยิ่งสุขจะบอกว่าจะเกิดจากสภาพผิวของเราที่ยังลอกไม่ดีคือลอกไม่สุดนะคะครีมบำรุงเนี่ยบำรุงผิวได้ 100% แน่นอนนะคะแต่ผิวที่จะมาใช้บำรุงต้องพร้อมคือทั้งสองอย่างต้องพร้อมกันนะคะผิวก็ต้องดีด้วยนะคะถึงจะการบำรุงผิวถึงจะได้เห็นผลนะคะเกือบ 100% นะคะบางคนใจร้อนนะหน้าลอกไปได้ประมาณ 40% 50% นะคะก็รีบบำรุงแล้วนะคะแบบนี้ก็จะทำให้หน้าไม่ใสแล้วก็หน้าก็ยังแห้งอยู่หน้าก็ยังกร้านอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ครีมบำรุงที่ดีควรที่จะให้หน้าลอกสุดๆไปก่อนหรือลอกไป 80% 90% พอหน้าของเราพร้อมนะคะ 90% แล้วหน้าของเราพร้อมรับครีมบำรุงนะคะพอมาบำรุงก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี แบบนี้นะคะ และคำถามที่ถามว่าทำไมบำรุงแล้วหน้าก็ยังดำยังคล้ำอันนี้สาเหตุเกิดมาจากนะคะอาจจะความไม่รู้นะคะของผู้รักษาความไม่รู้ของ FC หรือความใจร้อนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าการผลัดเซลล์การลอกหน้าเนี่ยนะคะอาจจะลอก2รอบ3รอบนะคะใน1คอร์สเนี่ยอาจจะลอก ลอกใหญ่ๆไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีการลอกต่ออีก 2-3 ครั้งนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเห็นว่าหน้าลอกแล้วหน้าไม่มีขุยแล้วนะคะ ก็รีบบำรุงเลย การรีบบำรุงแบบนั้นจะทำให้หน้าดำหน้าคล้ำนะคะ วิธีสังเกตนะคะว่าหน้าของเราเนี่ยจะบำรุงได้หรือยังให้สังเกตแบบนี้นะคะ ให้สังเกตว่าผิวจะต้องกลับไปเป็นสีผิวปกติ สีผิวปกติหมายถึงไง ให้เป็นสีผิวปกติเหมือน ก่อนที่ยังไม่ได้ผลัดเซลล์ คือก่อนที่จะผลัดเซลล์สีผิวเป็นยังไงก็ต้องกลับไปเป็นแบบนั้น บางคนผิวเป็นสีน้ำผึ้งก็ต้องกลับไปเป็นสีน้ำผึ้ง บางคนผิวเข้มก็ต้องกลับไปเป็นผิวเข้มนะคะ สองคนที่อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องใช้การสังเกต บางคนผิวขาว ยิ่งผิวขาวเนี่ยดูง่ายนะคะ ให้กลับไปเป็นผิวขาว คือต้องขาวไม่อมแดง น่าจะต้องเป็นปกตินะ ไม่มีอาการอมแดง นั่นหมายความว่าผิวนั้นผลัดเซลล์หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีขุยแล้ว ถึงมีขุยก็มีขุยเล็กๆนะคะ หน้าแข็งแรงพร้อมที่จะบำรุงได้แล้ว ถ้าผิวกลับไปเป็นสีผิวปกติแล้วเราบำรุงหน้าของเราก็จะไม่มีอาการ ดำ ไม่มีอาการแดง ไม่มีความหมองคล้ำอยู่ในผิวหน้า การบำรุงผิวก็จะได้ผิวที่ดี งั้นก็สรุปได้แล้วนะคะว่าเราจะบำรุงผิวยังไงให้ได้ ผิวที่นุ่มชุ่มชื้นนะคะ จะต้องใช้ครีมบำรุงที่บำรุงผิวจริงๆ 100% จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ใจร้อนนะคะ ปล่อยให้ขุยเนี่ยลอกไปเยอะๆก่อนนะคะ ให้ขุยเหลือน้อยๆ แล้วก็ค่อยบำรุงนะคะ หรือว่า3ก็ดูสภาพผิวหน้าให้สภาพผิวกลับไปเป็นสีผิวปกติ ให้ผิวหน้าแข็งแรงก่อนค่อยบำรุงนะคะ ตัวบำรุงผิวก็จะทำงานได้ดี สภาพผิวที่เราได้ก็จะได้ผิวหน้าที่ดี เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปตอบคำถามกันที่ขณะที่หน้าลอกค่ะ เราใช้ครีมบำรุงเลยได้ไหมนะคะ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าค่ะ